สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งเตอร์ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับมานำเสนอนะครับมารีวิวรถขุดนะครับไซส์ขนาด 3 ตันนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับสินค้านะครับรายการนี้นะครับเป็นแบรนด์ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 30นะครับ MR-3 นะครับยังเป็นโฉมณปัจจุบันอยู่ รายการนี้นะครับคือเป็นรถศูนย์นะครับถ้าตอนที่เป็นป้ายแดงนะครับตัวนี้มีแน่นอนนะครับ1,400,000 1,500,000แต่รายการนี้ผมเซอร์ไพรส์เลยครับในราคาเพียงแค่ไม่กี่แสนบาทเท่านั้นเองนะครับและเป็นรถปี 62นะครับมีชุดเอกสารเล่มทะเบียนนะครับผ่านการใช้งานนะครับมาเพียงแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคือใช้ไม่กี่ปีนะครับ4 ปีกว่า นะครับรายการนี้นะครับคือถ้าพลาดแล้วโคตรเสียดายเลยนะครับผมบอกตรงนะครับเป็นสินค้านะครับอีกหนึ่งรายการนะครับที่เป็นรูปโฉมนะครับงดงามสวยและดูดีนะครับทางเราก็มีการเก็บรายละเอียดนะครับแบบครบถ้วนให้รถเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานให้ได้มากที่สุด ผมจะเริ่มต้นนะครับจากสเปคเครื่องยนต์ก่อน รายการนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด 3 สูบนะครับหัวฉีดระบบไปเล็กแล้วนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับโค้ดลงว่า 3D 88 3D ย่อมาจากคำว่า 3 สูบ 88 นะครับย่อมาจากคำว่าปริมาตรของกระบอกสูบนะครับโตที่อยู่ที่ 88มิลลิเมตรส่วนเรื่องของปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว control นะครับเป็น control สั้นสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันนะครับส่วนหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์เป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับรายการนี้นะครับเป็นรถที่ทำงานเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับผมให้คะแนนประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องของความคล่องตัวนะครับผมให้อยู่ที่ 10เต็ม10การซ่อมแซมการเข้าถึงของประแจนะครับอยู่ที่ประมาณ8เต็ม10และรวมไปถึงนะครับคือการ หาอะไหล่นะครับคือหาอะไหล่เนี่ยพวกนี้คือสามารถเช็คศูนย์ได้ สามารถซื้อข้างนอกได้ทางร้านเราก็มีจำหน่ายอะไหล่ตัวนี้ผมให้เลยนะครับ9เต็ม10เพราะว่าอะไหล่มันเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าแบรนด์ KOMATSU นะครับเรื่องของความคงทนต่างๆนะครับผมให้8เต็ม10นะครับรายการนี้นะครับผมบอกตรงว่าหลังจากที่มีความรู้สึกคือขึ้นไปขับอ่ะมันจะมีความนิ่มกว่าหลายๆค่าย นะครับมีความนิ่มมากแต่เรื่องความเร็วความไวเนี่ยอาจจะสู้ค่าย อย่างเช่นแบบค่ายสีแดงไม่ได้แล้วกันนะครับบางทีเนี่ยคือเรื่องความเร็วความไวต้องให้ค่ายสีแดงเนี่ยเป็นตัวโดดเด่นที่สุด แต่เรื่องของข้อต่างๆเนี่ยอาจจะสู้เรื่อง KOMATSU ไม่ได้เลย นะครับรายการนี้นะครับคือแอร์เย็นฉ่ำนะครับคือติดแอร์ติดฟิล์มนะครับให้เพียบพร้อมทั้งหมดนะครับและรวมบริการจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับค่าตัวนะครับผมเสนอค่าตัวเพียงแค่ 620,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมัดจำกับเราเพียงแค่ 50,000 บาท ส่วนที่เหลือเนี่ยคือผมจะไปเก็บหน้าบ้านลูกค้า หรือเก็บที่หน้างานลูกค้าพร้อมกับมีพนักงานเนี่ยคอยสอนวิธีการใช้การดูแลที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลย ลองขับตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับทำที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็คือบริการนะครับจัดส่งฟรีของแถมนะครับตามที่ท่านได้เห็นในหน้าจอนะครับผมลงไว้แล้วนะครับเป็นชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงเนี่ยผมมีให้ครบทุกอย่าง นะครับท่านใดสนใจนะครับสินค้ารายการนี้ผมบอกตัวไม่ควรพลาดเพราะรถที่ดูดีและสวยลงตัวหลายอย่าง มองแว็บแรกนะผมคิดว่าราคาแตะล้านเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมเอาแค่620,000พอนะครับเป็นรถปี 62ผ่านการใช้งาน 3,000 เองนะครับไปช่วยเอกสารเล่มทะเบียนนะครับนะครับคือท่านใดนะครับคือพลาดแล้วหมดแล้วหมดเลยมีแค่คันเดียว นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับติดต่อมานะครับทุกช่องทางนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับสายตรงหาผมได้เลยนะครับมาพูดคุยก่อนที่จะตกลงซื้อขายกันไม่ซื้อไม่เป็นไรคุยเอาความรู้ไปก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณครับ